โสดชั่วคราวหรือไอเป็นบ้าเมียเพลอ
ชั่วคราวเพื่อเป็นเป้าเมียเพลอ
ไม่แล้วเด้อแล้วจังไม่ได้ สบตา มาแม่แม่อยากให้เป็นแฟนแท้ละว่า มองสายตาจันทว่าหัวใจโสดชั่วคราวหรือไอเป็นเบ้าแฟนเพลอ
อ๋อเพลงที่ก้อยใส่เต้ย
มักแล้วเด้อว่าอย่าเท แหงลายเว้าเป็นแฟนอยากลองจับแขนจับไหล่ถามทางใจว่าเป็นแฟนไผ บ่
เอ้า บ้านมือนี้ขึ้นรอดแค่สองคนเลย
เคยที่บ้านใดน้องคุณพี่เคยที่บ้านใดน้องคุณพี่น้องที่เอาแบบนี้น้องที่เอาแบบนี้ทั้งมือตีว่าจองพอมองขอให้เป็นโสดพอมองขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดโสดอีกนาได้ไหมจัดหนักจะตามฮักตั้งแกจัดหนักจะตามฮักตั้งแกให้เป็นจริงได้ไหมอายอย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันต่ำตึงตึงเชอะรู้ไหมว่ามันต่ำตึงตึงนับสองนับถึงละอดไปเด้อหัวใจอย่าเนียหลงเสขอใจอย่าเนียหลงเสขอใจคนหมายว่าจะสิผิดใจหรือบอกไว้น้ำจอกันต่ำต่อลงพวนไม่น้ำจอกันต่ำต่อลงพวนไอายของมาใจส่วนในเด้อจ้าอย่ามาเป็นหัวพันเมื่ออย่าเดินไปทางสาวหมอลำที่น้องนี่ก็ยังเดินแอบเดียวใจละอยากได้พอ เลยเป็นโสเพิ่นมันหอดตะวันหัวใจผิดผู้ใดมักไอไผบ่นอ ผิดไผบ่ละว่าสิทุ่มเทใจถ้ายังโสดก็โสดให้ดีต่อใจหรือแฟนใคร หรือเป็นแฟนใครต้องขออภัย หลายๆเด้อ
คักบ่คักบ่พ่อ เขาอยู่อาทิตย์ยกนิ้วไว้เลยครับตั้งแต่ขึ้นเสียงเลยครับตั้งแต่เกินเลย
พอเจอแล้วมันต่ำใจตึงพอเจอแล้วมันต่ำใจตึงอยากดึงแขนอายมาใส่ดึงอายมาใส่พี่ไผ่ละพี่ไผ่อยู่บ่ มักอายมันพี่ไผ่อยู่บ่น้ออายผู้ไม่มานะน้องในเป็นแฟนใครหรือเปล่าน้ำน้องในเป็นแฟนใครหรือเปล่าเรียกเอาแล้วบ่คอยอยู่บ้าน รอคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้ออาย
พวงมาลัยใคร ของใคร ว้าดเรียกพวงมาลัย เรียกพวงมาลัย โอ้
ปา
มวนบอมวนบออุ้ยเสื่องเป่าด้วย
ดไก่เถียงที่แม่ปาดอีหลีตัวนี้สองคนกับสองคนกับพี่น้องม่วงสามสีเทาน้องแมงโก้เนาะ
มวนบอมวนบอ น้องยังเกาะ
อ่ะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ
ซื้อว่าน่ะคือเอิ้นยากแท้
เราจะออดิชั่นนะครับหลังจากปิดฤดูกาลนะครับเราศิลปินเขาออกเนาะ
mango ที่แปลว่าบักม่วงนี่บ่จ้า แมง mango
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันพร้อมกับน้องปานด้วยนะครับ
อ๋อแบบที่ว่าแปลว่าบักม่วง น้องบักม่วง น้อง mango อายุ 16 ปี
อาดับยักษ์เปิดไฟ
อุ้ยก็เลยเสียนผู้ให้หมอลำผู้ให้ที่ไปเปิดไฟแล้ว
เบิ่งหน้าตาพี่น้องครับว่าเป็นจังไดนั่งอยู่จังไดพักกันอยู่จังไดเนี่ยสาดเอาปูไว้ไปใช่ได้แม่
ปาดน้องแมงโก้
เปียกเบิด เปียกกันอยู่น้ำกันนี่แหละบ่กล้าแห้งก็นี่ละฝนนั่นน่ะ
สวรรค์น้องแมงโก้ ป้ามือนี้ออดิชั่นมิได้เลยเลยสองคน
เปิดไฟเรียบร้อยวันนี้เราจะทำอะไรต่อน้องอุ๋งอิง
ใช่
แจกโสมค่ะ
แจกเครื่องดื่มสมครับบริษัทคำคูณสีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานกับผู้เชี่ยวชาญ
เห็นหน้า เห็นหน้าแบบนี้นึกว่าถ้าสิบ่ได้ขนาดนี้พี่น้องแบบเหนือความคาดหวังมาก
ร่วมกับเครื่องดื่มโสมโอที
เสียงขึ้นครั้งแรกมาขนลุกเลยนะฮะ
ดีเพราะ มีซิงค์และแอลคาร์นินวิตามิน
ยันนาฏศิลป์
บี
สุดยอดเลยนะครับ
ผสมสารสกัดจาก
เอายังไงว่าเป่าลงทุนตากฝนไทยพี่น้องเบิงเลยหมูเจ้าเบิง
โสม
ข่อยมากหลาย
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังครับพี่น้องครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
น้องแมงโก้นะฮะอายุ 16 ปี
หลายผู้หลายคนบอกอสมเกาหลีเป็นนี่อย่างเป็นยาที่ไม่ใช่นะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่เหมือนกับยี่ห้ออื่นแต่เรามีความแตกต่างเพราะเรามีซิงค์และแอลคาร์นินวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมวิตามินรวมลูกมีทั้ง B2 B10 B6 B16 B12 มีมดอยู่ในหันกินแล้วนะครับเฮ็ดให้สมองของเรานี่ปลอดโปร่งไขมันในร่างกายขับออกมาเป็นพลังงาน
อ๋อ น้องเคยประกวดไมค์ทองคำด้วย อ๋อ อันนี้หน้า ครับ น้องเคยไปประกวดไมค์ทองคำ อะไรนะครับยังก่อนครับ
นี่ก็ธรรมดา ว้าวแล้วพี่น้องอาจสิว่าเข้าใจครับนุ่มรอยืนโบกมือสาวสวยยืนยกมือขอสักสามแถวครับแจกฟรีคนละ1
อ๋อเป็นร่อง อ๋อเป็นร้านเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น ครับ
ขวดแต่กติกาเราจะเริ่มตั้งแต่อายุ
อันนี้แม่บอกครับอ๋อคุณแม่มาฝากเองเลยนะครับผม
18ปีขึ้นไปนะครับเด็กหน่อยอย่าไปเอาเด้อมันมีคำว่าอินครับว่าสามารถที่สิให้ลูกให้หลานได้
ครับ โอ้ยฝนตากฝนเพิ่มมาไทยเลยด้วยนี่ โอ
เนาะนะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่จ๋า
้ อ๋อครับ
ที่เข้ามาแล้ว
อันนี้เอียงเนาะครับนี่
หยุดอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งครับตั้งแถวครับผุนห่มสีแดงๆครับร่มสีแดงๆเจ้าหน้าที่เช่นกันนะครับมาสามารถรับได้นะครับ
อ๋อครับ โอเคครับยังไงฝากติ
ไปเอาพี่น้องไปเอาแจกฟรีครับมือนี้บ่ขาย
ดตามน้องแมงโก้ด้วยนะครับ